ครับสวัสดีครับผมพัฒนสิริอายุธนมีชัยนะฮะ และก็พี่ณัฐกรพึ่งสอนนะฮะในทีมงานณฐพัฒน์บุญมงคลนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 19 กุมภาพันธ์วันนี้มาจัดรับทำบุญบ้านนะฮะรับจัดทำบุญบ้านนะที่บ้านคุณพี่อาร์มเพชรเกษมซอย 7 นะครับ จุดที่สงฆ์นะครับ และก็มีจัดเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับ นะฮะ เครื่องเสียงนะสำหรับพระประกอบทำพิธีนะครับ จัดให้หมดนะครับ ส่วนเครื่องเสียงเราทางทีมงานเราจัดให้2ตู้ลำโพงนะฮะเป็นลำโพงบลูทูธสามารถแห่ได้นะฮะสามารถใช้ในงานเป็นคาราโอเกะก็ได้นะครับ เครื่องเสียงเรามีตู้ลำโพงทั้งใหญ่และเล็กนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูในด้านอาหารบุฟเฟ่บ้างนะครับ นี่นะครับของทีมงานพี่อิทพี่เอกเคเคแคทเทอริงนะครับ สุดยอดนะครับ แม่ครัวสุดยอดมือโปรนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่จะให้ทางทีมงานผม ณฐพัฒน์บุญมงคลและ พี่อีทเอกเคเคแคทเทอริง เพื่อไปรับใช้ท่านนะรับจัดทำบุญบ้านนะฮะ สามารถติดต่อได้ที่ผมนะครับ 0659639715 0659639715 นะครับต้องขออภัยด้วยสำหรับ ถ้า พูดสิ่งใดติดขัดใดๆนะครับเพราะว่า เมื่อคืนไม่ค่อยได้นอนเลยนะครับ <laughs> ก็ทำ เต็มที่นะเต็มกำลังใจกำลังเลยนะครับ นี่นะครับลายอาหารบุฟเฟ่นะครับ นะฮะ ในภายในบรรยากาศนะครับบ้านที่เรามาจัดกันนะครับ โอเคนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งครับผู้ติดตามนะครับ